icebank diary ตอนใหม่นี้ เราจะพาทุกคนไปตลาดปลาอันดับหนึ่งของโลก อัปเดตปี 2024 พาไปกินร้านอาหาร ข้าวหน้าอูนิสุดอลังการที่คิวยาวเป็นชั่วโมง
ตอนนี้รอประมาณ 45 นาทีแล้ว แถวขยับได้ประมาณ 59 ของเราเอง
คือข้าวก็อร่อยทูน่าก็อร่อย เรื่องอูนิต้องไว้ใจญี่ปุ่นนะ ลองกินปลามากุโร่ร้านดัง มันแทรกแบบละมุนลิ้น กับส่วนที่หากินยากในปลาตัวหนึ่ง จะมีแค่ 2 ชิ้นเท่านั้น
โอ้ยอร่อยมาก อร่อยมากๆอร่อยแบบอร่อยมากๆ
พอมันไม่มีข้าวมันได้สัมผัสปลาแบบเต็มๆอ่ะปลามันละลายหาย ตามพวกเราไปตะลุยกินสตรีทฟู้ดและร้านเจ๋งๆ ที่ตลาดปลาซึกิจิกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับไอซัดแบงค์โซของเรานะครับ คลิปนี้เรายังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่โตเกียวครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนนะฮะมาอัปเดตตลาดปลาซึกิจินะครับในปี 2023 ปลายปีแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีร้านนะฮะที่คนญี่ปุ่นแนะนำและมีหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักก็ได้ เราจะพาทุกคนนะครับมากินทั้งสตรีทฟู้ดของเขานะครับแล้วก็ร้านอาหารร้านดังที่คนไทยนะครับตามมากินกันเยอะมากๆเลยครับผมตอนนี้อยู่ขนาดตลาดแล้วไป คือหลายคนนะฮะอาจจะรู้อยู่แล้วว่าตลาดปลาซึกิจิเนี่ยเขามากินเป็นปลาดิบแต่จริงๆแล้วร้านในซึกิจิเนี่ยมีอีกหลายร้านเลยนะที่หลายๆคนนะฮะเป็นนักท่องเที่ยวอาจจะเดินผ่านแล้วก็ไม่เห็นนะว่ามันขายอะไรเพราะด้วยความที่มันมีภาษาญี่ปุ่นเขียนบอกอย่างเดียวเท่านั้นนะในเนี่ยคนเยอะมากวันนี้มา
คนเยอะมาก ถ้ามาแต่เช้าคนเยอะแล้วก็แบบมันพลุกพล่านดีอะพ่อ
เช้าวันศุกร์นะวันนี้ไม่ใช่วันหยุดด้วยนะคนเยอะมากมาแล้วครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงร้านแรกแล้วชื่อร้านว่าฮามาดะนะฮะร้านเขาจะขายเป็นซาลาเปานะแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นไส้อูนินะทุกคนและที่สำคัญเขาเป็นซาลาเปานะ
ค่ะ อ่า
charcoal ด้วยซาลาเปาสีดำซึกิจิซีอูชินบันนะก็คือ
โอ้แบงค์เขารับแต่เงินสด
อูนิ อะไรเป็นงั้นสดเหรอ
มาค่ะหลังจากที่เมื่อกี้เขาไม่รับเงินสดนะคะก็ไปกดเงินมาแล้ว
คือในตลาดปลามันก็จะมีรับบ้างไม่รับบ้างนะร้าน
ใช่ก็คือเอาชัวร์ๆเราก็ควรมีเงินสดมา
มาทุกคนตอนนี้ได้มาแล้วนะฮะเมนูรองท้องอันแรกของเรานะซาลาเปานะร้อนๆเลยนะครับทุกคนอันไซส์แบบกำลังดีนะเหมาะกับการกินแบบ1คำ2คำก็หมดแล้วนะฮะข้างในเนี่ยเขาจะเป็นอูนินะแล้วก็ตัวซาลาเปาเนี่ยเขาจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผม
ค่ะ ใช่เลย แป้งหนาอุนิอยู่แค่ข้างบนถือว่าโอเคนะ
ไอตรงครีมอะทุกคน
มันเหมือน creamy ครีมชีสอะ
ครีมมี่มันจะมีแบบชีสแล้วก็ครีมนะแล้วข้างบนก็เป็นอูนิ
ใช่
top ไว้นะฮะ
เรากินแต่หน้ามันแต่กำลังไม่กิน
เฮ้ย
แค่นี้พอ
มาถึงอีกหนึ่งร้านนะร้านนี้นะคิวยาวมากนะออกไปนอกถนนเลยนะฮะตอนนี้คนนี่สู้ตายกันมากๆเลยนะฮะร้านนี้นะชื่อว่าทาคาระบูเนะนะฮะร้านเขาจะขายเป็นเหมือนกับซูชิ
ข้างในเป็นข้าวแล้วก็ห่อด้วยปลาหรือว่า
อาจจะเป็นเต้าหู้หรือไม่ก็ลูกชิ้นปลานะด้านนอก
เดี๋ยวเราได้สัมผัสเนี่ยเรารู้เลยเพราะเราเนี่ยเป็นเซียนทางด้านชิมอาหาร <laughs> แล้วแบบหน้าเขาเนี่ยล้นออกมามากๆเลยนะถ้าใครอยากจะตามรอยมาร้านนี้นะสังเกตได้ง่ายคืออยู่ติดกับร้านไข่หวานร้านไข่หวานที่คนต่อแถวเยอะๆเนี่ยร้านนี้คนก็ต่อแถวเยอะไม่แพ้กัน
พูดเป็นเล่น โอเค
มาแล้วค่ะ อันแรกนะคะที่สั่งไปนะคะ นี่เรารู้มาแล้วค่ะว่าอันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้นะคะคือเต้าหู้หวานทอดค่ะทุกคน
เต้าหู้หวานทอดเนาะ
top ด้วยเป็นปูเราก็ใส่น้ำจิ้มลงไป เขาใช้ตะเกียบเราใช้มือนะ ปูหวานทอดอร่อยปูอร่อยมาก ทอดอ่ะ
ราคาเนี่ย 1,000 เยนเนี่ยเราจะได้เต้าหู้แล้วก็เลือกหน้าข้างบนได้ว่าเป็นอะไรนะ ปูอร่อยมากเต้าหู้หวานแล้วก็แผ่นไม่หนามากทุกคนอร่อยมาก
ไปต่อเลยพ่อปะต่อที่อีกหนึ่งหน้านะคะ หน้านี้คืออันดับหนึ่งเลยนะคะ ราคา 1,500 เยนน้ำลายสอมากนะคะ นี่เขาจะ on top ด้วยอูนินะคะ แล้วก็ไข่อิกุระนะคะทุกคน
เฮ้ย
มันสดมากเลยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
โดนอูนิยังเนี่ย
ยังไม่กล้าโดนอ่ะ เดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวแบงค์ไม่ได้กินไง ไปแล้วนะ
จุกมาก
อูนิสามแผ่นแบบเปเปแบออกมานึกว่าปูเสือ อูนิหมดเลยอ่ะแบงค์ขอโทษ
ไม่เหลืออะไรฉันกินแล้วอ่ะเธอ
ถ้าเหลืออันเนี้ยโอ๊ยเธอเราขอโทษอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากอ่ะ มันอร่อยมากอ่ะ
ร้านอื่นไม่ต้องกินแล้วนะ
จะกินที่เหลือไปแล้วกันนะ
มีแต่ข้าวแล้วเนี่ย
มันมีอีก
จุดเด่นของเขาคือตัวแป้งเต้าหู้ที่ทอดมาบางมากแล้วก็หวานมากทุกคนที่มันชื่ออินาริซูชิเนี่ยเพราะว่าเป็นชื่อของเทพเจ้าจิ้งจอกนะที่ชื่อว่าอินารินะฮะซึ่งเทพเจ้าจิ้งจอกเขาชอบทอดแป้งอันนี้กินแล้วตัวแป้งเนี่ยบางทีถ้าเกิดเขาห่อมาดีๆมันจะเป็นรูปคล้ายๆจิ้งจอกเขาก็เลยเรียกว่าอินาริ ไม่เหลืออะไรกินแล้วเนี่ยเหลือแต่แป้ง อร่อยมาก
เนาะ
ตอนแรกรู้สึกว่าข้าวมันเยอะไปหรือเปล่าแต่ข้าวแม่งอร่อยมาก
พวนอูนี่อร่อยมาก อร่อยจนแบบว่าแทนที่จะแบ่งให้แบงค์ครึ่งหนึ่งอ่ะมันพรึดเข้าไปทั้งปากเลย อันนี้ทานโทษจริงแบงค์ขอโทษโทษโทษ
ไปร้านต่อไป
ไปเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันค่ะไป
มาทุกคนตอนนี้ได้เข้ามาอีกหนึ่งร้านนะฮะร้านนี้เนี่ยคิวยาวมากนะทุกคนแล้วเขาไม่ได้เปิดคิวตลอดนะถ้าเกิดคิวเต็มเนี่ยต้องกลับมาใหม่ด้วยนะร้านนี้นะฮะขายปลามาคุโร่นะแล้วก็เรียกว่าเปิดร้านมานานมากๆแล้วนะครับทุกคนปลามาคุโร่ร้านนี้นะมันดูดีมากเลยอะดูดีมาก
แล้วคิวเนี่ยก็คือต้องรอนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเราเนี่ยเดินคิวไรคิวคือตรงนี้มา3 ครั้งแล้ว เดี๋ยวพ่อไปรอตรงข้างหน้าแล้วเดี๋ยวยืนต่อแถว ให้เธอแบบอยู่ที่ร่มไปฉันอยู่ตรงแดดฉันอยู่ได้
เพราะทำไม
เพราะฉันอยากกิน ฉันไม่ได้รักเธอ
คนแบบรอคิวยาวแต่ทุกคนแบบสู้อ่ะเพราะน่าจะอร่อยจริงนะมีแต่คนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าจะกินเป็นซูชิแล้วก็เอามาทั้ง3ส่วนเลยเอาซาซิมิมาด้วย มาครับทุกคนได้กินแล้วฮะหลังจากรอคิวยาวนานมากร้านนี้นะชื่อว่ามาคุโรยะคุโรกินนะครับเขาดังเรื่องมาคุโร่ไม่พอนะเขามีเป็นมาคุโร่ส่วนที่หากินยากมากๆนะฮะเคยได้ยินคำว่าโอโทโร่กันอยู่แล้วนะโอโทโร่เนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนที่
ค่ะ
the best เป็นส่วนที่ดีที่สุดของทูน่าอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมีส่วนที่อร่อยกว่านั้นนะฮะร้านนี้เนี่ยเขาแนะนำให้เรากินตรงส่วนคอซึ่งทั้งตัวเนี่ยจะมีแค่2ชิ้นเท่านั้นเราจะได้กินส่วนที่หายากของโอโทโร่นะคนเรียกว่าคามาโทโร่ทุกคน
เอาชูโทโร่ก่อนนะคะทุกคนไล่แบบระดับว้าวระดับหนึ่งมาก่อนสีสวยไปหมดเลยเนื้อปลาจิ้มแบบนิดหน่อย
รอก่อนนะแม่ เนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะคำแรก
อร่อยปะ
อร่อยมาก
นี่ขนาดแค่ชูโทโร่นะทุกคน
อร่อยมากที่รักเอ๋ยข้าวก็ยังอร่อยเลย
ข้าวที่เนี่ยคือมันจะขาวนะแต่ว่ามันไม่จืดนะมันจะมีบางที่นะที่ข้าวขาวแล้วข้าวมันชอบจืดทุกคน
ของแบงค์นะเขา top ด้วยวาซาบิราดด้วยโชยุโอ้โหสุด ไปต่อได้ไหมวะ
ไปต่อ
กลัวขาดตอนทำแบบแบงค์บ้าง
อร่อยมาก ละลายหายไปเลยไหม
มีความเป็นเอ็นดูมีเอ็นอยู่ด้วยนะใช่ไหม
อันนี้คือส่วนโอโทโร่นะครับผม มันมากอร่อยมากอุ้ยข้าวก็อร่อยมากข้าวร้านนี้อร่อยมากเลยทุกคน
อันนี้ไปต่อแล้วอันนี้นะทุกคนคือคามาโทโร่นะคะ
ดูลายเนื้อดิ
ดูดิ top แบบแบงค์บ้างโอ้ยอร่อยมาก คนดูชอบแบบตาโต
ลายมันโหดมากทุกคน
อร่อยมากๆอร่อยแบบอร่อยมากๆ
มันเยอะเหมือนเนื้อวัวเลยอ่ะทุกคนดู อันนี้อร่อยมาก
เนอะหายไปเลยอ่ะนะ
เป็นร้านโอโทโร่ที่น่ามากินมากทุกคนแล้วราคาก็ดีมากเลยนะราคาที่เรากินเมื่อกี้6ชิ้นนะ 3,400 เยนทุกคนตกคำละ100 กว่าบาทอะแล้วแบบมันดีมากเขาใช้เกรดดีมากมีโตเกียวคราฟด้วย
แครกหน่อย
ต้องลองซะหน่อย
ไปต่อไหมพ่อแบงค์มีแบบซาซิมิด้วยนะคะ
มันๆเลยอันนี้โอโทโร่หลายคนอ่ะอาจจะชอบกินมันๆใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามันน้อยกว่าจะรสชาติเข้มข้นกว่านะครับนี่
โชยุก็อร่อย
โชยุเขาเป็นโชยุที่อร่อยมาก
สรุปหวานนะ
ชูโทโร่ก็โหดแล้วอะเนื้อมันแบบนุ่มละมุนมาก นี่ชิ้นสุดท้ายคามาโทโร่แบบซาซิมินะฮะ พอมันไม่มีข้าวมันได้สัมผัสปลาแบบเต็มๆอะเพดานบนของเรามันได้แบบยุบลงไปแล้วแบบปลามันละลายหายดีร้านนี้มาครับไปร้านต่อไปกันไป มาทุกคนตอนนี้นะเรามาต่อคิวอีกหนึ่งร้านนะร้านนี้นะเป็นร้านดังมากๆในโซเชียลนะครับข้างหลังเราอ่ะคิวยาวเข้าไปในตรอกนี้นะตรอกนี้ชื่อว่าอิชิบะโดรินะฮะ
ก็ต้องมั่นใจว่ามันต้องอร่อยแน่เพราะว่าคนญี่ปุ่นก็ชอบต่อคิวที่ไหนคิวนานคิวยาวนี่มันแบบต้องถูกปากเขาก็ต้องถูกปากเราด้วยเพราะเราเป็นคนญี่ปุ่นด้วยแหละ
ไหนพูดภาษาญี่ปุ่นอย่างภาษาญี่ปุ่นได้ไหม
โตเกียวคาราโอเกะ ยังอายเขา
ร้านนี้นะฮะคิวยาวเข้าไปเนี่ยมีเคาน์เตอร์นั่งด้านนอกด้วยแล้วก็มีด้านในด้วยนะครับร้านนี้นะชื่อร้านว่าอูนิโทระนะครับผมเด่นๆเลยคือขายอูนินะฮะเขาบนข้าวเรียกว่าเป็นด้งเป็นข้าวด้งที่มีอูนิอยู่ด้านบน
คือร้านนี้คือแบบอยากมาหลายรอบแล้วรอบที่แล้วมามันนานมากแล้วเราพาลูกมาด้วยรอบนี้เรามากันสองคนชิวๆพิวๆซัดให้จุกตอนนี้เราประมาณ 45 นาทีแล้วแถวขยับได้ประมาณ 5-9 ของเราเอง
คือตรอกนี้มันเป็นตรอกเล็กๆที่เป็นทางเชื่อมระหว่างตลาดซึกิจิ2ซอยนะฮะซึ่งซอยนี้เนี่ยมันก็จะมีร้านที่ขายข้าวหน้าด้งหลายๆร้านนะเพราะฉะนั้นเวลามาก็ต่อคิวนะต้องดูคิวดีๆนะทุกคนมันจะมีคิวของร้านนี้โดยเฉพาะนะหรืออาจจะอยากลองร้านอื่นก็ลองดูก็ได้สำหรับใครที่ไม่อยากรอนานมากนะ มาทุกคนตอนนี้ได้อยู่แถวหน้าแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังไปนะมันจะมีเป็นอูนิ5อย่างนะเขาจะมีจำนวนจำกัดด้วยสำหรับใครที่ไม่เคยลองอูนิมาก่อนก็สามารถมาลองได้นะเพราะถ้าเกิดว่าอยากจะลองอะไรใหม่ๆให้ไปลองร้านดีๆ first impression มันจะได้ดีแล้วก็เราจะได้อยากกินอันนั้นต่อไปนะอูนิร้านนี้น่าจะดีนะเพราะว่าเขามีถึง5อย่างเพราะฉะนั้นเขา น่าจะเป็น specialist ด้านอูนิโดยเฉพาะก็มีข้าวโบต่างๆ ราคาก็ประมาณ1,000 กว่าบาทต่อจานนะ ซึ่งมันได้เยอะมากนะทุกคน มาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราสั่งไป 2 แบบนะ มี 2 จานนะ จานของไอซ์เนี่ยชื่อจานว่ามิยาบินะทุกคน มิยาบินี่ก็คือเหมาะคนมาครั้งแรกแล้วอยากลองอูนิทั้ง
ค่ะ
5 แบบของเขานะครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยคือมาจากแต่ละสถานที่ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะมาจากฮอกไกโด อูนิเนี่ยจะเป็นพันธุ์แค่ 2 สายพันธุ์ บาฟุนก็คือตัวสีส้มนะครับ ตัวสีเหลืองอ่อนเนี่ยจะเป็นมุราซากินะครับ มีบอกที่ป้ายของตรงร้านเขาเลยนะว่าเป็นมุราซากิที่มาจากที่ไหน บาฟุนมาจากที่ไหน ซึ่งส่วนใหญ่บนป้ายจะเขียนไว้บอกว่ามาจากฮอกไกโดจะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
โชยุนี้จะเค็มต่างจากร้านที่เราไปกินโอโทโร่เมื่อกี้โชยุจะมีความหวาน
คือแต่ละร้านน่ะเขาจะมีโชยุที่เป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะเหมือนอารมณ์เหมือนน้ำปลาร้าหรือน้ำปลาบ้านเรานะฮะน้ำปลาเหมือนกันน้ำปลาร้าเหมือนกันก็จะชอบรสชาติแตกต่างกัน
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม
ตัวโชยุที่นี่ก็เช่นกันนะ บางร้านเขาจะปรุงเองหรือว่าทำเองด้วยนะครับ ดูกันสิว่าแต่ละอันรสชาติเป็นยังไง เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย
นี่นะชิมแบบสดๆคลีนๆเลย อันนี้กลิ่นจะชัดกลิ่นของหอยนึกออกไหม
เฮ้ยงั้นฉันชอบเลยเพราะว่า
เธอชอบกินแบบมีรสชาติแบบของหอย
ใช่เพราะไม่ชอบกินหอยที่มันแบบคลีนเกินนี่เอาไปแบบ
อุ้ยทำไมไม่เข้ามาเยอะอ่ะเย้
กินคืนอันเมื่อกี้ไง
อุ้ยหมดเลยอ่ะแบงค์ขอโทษ
อร่อย
เข้าใจไหมพ่อว่ากลิ่นมันเป็นยังไงอันนี้นะคะคืออูนิบาฟุนนะคะทุกคนชิมแล้วนะ นี่คือเขาชอบอย่างนี้
ชอบบาฟุนมากกว่า
ใช่เพราะว่าบาฟุนเนี่ยมันจะมีความ creamy ใช่ไหมแต่กลิ่นในเรื่องกลิ่นของแบบความทะเลหรือความน้ำอ่ะกลิ่นของหอยอ่ะไม่มี
หอยเม่นนะทุกคนตัวของแม่ตัวเนี้ยมุราสกิเนี่ยมันจะเป็นแผ่นใหญ่มากแผ่นมันจะยาวนะฮะสังเกตง่ายๆแผ่นมันจะยาวแล้วก็ตัวหนามมันจะยาวมาก
อืม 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 ชิม เขาจะไม่ทิ้งกับอันแรกมากถูกไหมพ่อ
ใช่มันจะเป็นพันธุ์เดียวกันแต่ว่าคนละเมือง
แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายมันอันเดียวกันอันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันเนี่ยอันนี้ยาวด้วยเนี่ย อันนี้อร่อยกว่าทุกอันเลยอ่ะเขาไม่น่าเขาถึงให้กินสุดท้ายเหรออันเนี้ย
มันก็อาจจะเรียงไปแบบให้มันเข้มข้นขึ้นทีนี้แม่กินรวมแบบปกติได้แล้ว
ไข่ดิบนะทุกคนทั้งวันไม่กินอะไรละคอเลสเตอรอลเอยแป้งเอยคือแบบมันเยอะแล้ว
ไข่ดิบเป็นไง
ไข่ดิบอร่อย เอาพ่อบ้าง
คือพ่อรู้สึกว่ายังไงแล้วอ่ะเราก็ต้องใส่โชยุด้วย
ต้องใส่อันนี้ต้องใส่
ให้มันเพิ่มความอูมามินะฮะ
อืม อุ้ย อุ้ยเข้าไป
ออกเยอะเลยจานผมนะอันนี้ก็จะเป็นบาฟุนกับมูราซากิเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจานนี้เนี่ยจะมีเป็นไข่อิคุระนะไข่ปลาแซลมอนด้วยแล้วก็ทางฝั่งนี้เขาก็จะเป็นโทโร่สับนะฮะจุกๆเลยอ่ะ
โอ้ย
ผมนะอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าให้กินแบบที่มีปลาแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยเพราะมันบวกกันอ่ะมันจะพอดีทุกคนเพราะว่าเราจะได้รสชาติสัมผัสที่มันเป็นเนื้อสัตว์บ้างนะฮะ
อืม
คือข้าวก็อร่อยทูน่าก็อร่อยนี่เราจะกินผสมกันมุราซากิใส่ไปกับข้าวด้วยเรื่องอูนิต้องไว้ใจญี่ปุ่นนะ
ว่ามีไหม ถูกใจเนาะที่ยืนต่อแถวเนาะ
คือจริงๆอ่ะตัวตลาดปลาซึกิจิอ่ะหลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวมาว่าเขาย้ายใช่ไหมแต่ว่าทุกอย่างอ่ะไม่ได้ย้ายไปไหนนะฮะย้ายไปเฉพาะที่เขาขายส่งปลาเท่านั้นนะย้ายไปที่ตลาดโตโยสึนะฮะซึ่งโตโยสึเนี่ยเขาก็จะมีการประมูลปลาเหมือนเดิมนะส่วนตัวตลาดซึกิจิเนี่ยพวกร้านต่างๆยังอยู่ที่เดิมหมดเลย
อืม อืมอืมอืม ใช่
ยกเว้นร้านดังร้านหนึ่งที่ย้ายไปโตโยสึใครอยากกินร้านซูชิได้ที่แบบเป็นร้านดังของซึกิจิต้องไปโตโยสึ ดีมากอร่อยมากทุกคนร้านนี้ทำมากินได้ราคาไม่แพงมากเลยนะจานของไอ
อืม
9,600 เยนอย่างจานของผมเนี่ย 4,900 เยนใครอยากลองกินแบบราคาดีหน่อยก็เอาแบบนี้ก็ได้นะได้กินอูนิด้วยแล้วก็ได้กินปลาอย่างอื่นด้วยเลือกจานที่มีกุ้งหวานมีปลามีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับเราแบบได้เคี้ยวด้วยเพราะไม่งั้นนะมันจะนิ่มทั้งจานเลยทุกคน
อืม แล้วก็จะเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเลี่ยนใครมาทานแล้วแบบว่าเพิ่งกินอูนิครั้งแรกๆก็เอาแบบที่ผสมเนื้อสัตว์ไปก่อนนะครับ
อ๋อ อืม
ไปเดี๋ยวไปร้านต่อไปกัน
ไปค่ะใครนะคะที่ชอบกินหอยนะคะ หอยที่เนี่ยก็เยอะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสดมากๆเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ของย่างทานง่ายเนี่ยนะคะ ก็มีกุ้งนะคะ กุ้งเสียบไม้ย่างนะคะ ก็มีก้ามปูทาราบะนะคะ แล้วก็มีร้านเนื้อด้วยนะคะ ร้านเนื้อที่เป็นแบบเนื้อย่างเสียบไม้อะไรอย่างเงี้ย ใครไม่อยากนั่งในร้านนะ อยากแบบฮอปปิ้งร้านนู้นร้านนี้ไปเรื่อยๆก็ตัวเลือกเพียบ
มาตลาดปลาซึกิจิจะไม่กิน soft cream ก็ถือว่าผิดนะขอเติมหวานนิดนึงร้านนี้จะเป็นร้านที่มี soft cream ให้เลือกหลายรสชาตินะครับผมรสชาติที่ผมเล็งมาแล้วเห็นคนกดกันเยอะนะ soft cream องุ่นไซมัสคัสทุกคน เผื่อหลายคนไม่เคยได้ยินคำว่ามัสคัสนะคือองุ่นไซมัสคัสอันนี้เป็นองุ่นของที่ญี่ปุ่นเขาปลูกได้เยอะพอสมควรนะแล้วรสชาติมันก็ดีมากๆทุกคนขายในห้างพวงหนึ่งประมาณเกือบ 700-800 บาทนะอันนี้เขามาทำเป็นไอศครีมนะครับ สดชื่นมาก คือไม่ได้เปรี้ยวแบบมะนาวอ่ะ เปรี้ยวแบบองุ่นอ่ะ เปรี้ยวแบบหอมๆ กลิ่นจะคล้ายๆเมลอน แต่ว่าจะเปรี้ยวกว่า
กินเหมือนโยโย่สีม่วงโยโย่สีม่วงโยโย่องุ่น
อ๋อ
อร่อย พ่อแบงค์กิน soft cream ไปแล้วใช่ไหมไอกินนี่สตรอเบอรี่มัชเมลโล่ค่ะร้านนะคะก็มีผลไม้เสียบใส่ไม้นะคะก็มีไดฟุกุด้วยนะคะก็หาของหวานทานค่ะทุกคน <laughs> ร้านชื่อว่าอิโรฮะนะคะทุกคน
ยูโรฮะ
สตรอเบอรี่หวานมากช็อกโกแลตก็หอมมากแล้วก็หวานด้วยแล้วตู้แค่นั้นอ่ะโคตรเย็นเลยอ่ะที่แม่กัดลงช้าอ่ะพ่อคือตู้เย็นมาก
มาทุกคนสรุปกันนะฮะร้านที่ซึกิจินะฮะมีหลายร้านมากๆเลยนะจริงๆแล้วนะฮะใครที่ตามรอยพวกเรามานะอยากให้มาเช้ากว่านี้หน่อยนึงนะเพราะว่าด้วยความที่แต่ละร้านเนี่ยเขาต่อคิวค่อนข้างยาวร้านหลายร้านเลยนะครับที่เราพลาดไปนะตั้งใจจะมากินรอบนี้แต่ว่าด้วยความที่เวลาไม่ทันร้านส่วนใหญ่จะปิดประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะฮะ
ใช่ ค่ะเราเนี่ยนะมาประมาณ 9:30 เกือบ 10 โมงถ้าคุณมา 7 โมงได้นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะต่อแถวพร้อมกินเลยนะคะทุกคนใครนะคะที่เคยทานร้านไหนแล้วเด็ดแล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนไปโดนเนี่ยนะแปะรูปแปะลิงก์แปะชื่อร้านใต้คลิปนี้ได้เลย
โอเคไปคลิปนี้นะครับจบแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะเรามีการลงคลิปญี่ปุ่นไปก่อนหน้านี้ในคลิปที่แล้วนะ
ค่ะ
ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูด้วยนะครับส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะพาทุกคนไปกินร้านเด็ดๆในโตเกียวนะฮะรับรองว่าอร่อยแน่นอนตามกันไปกับคลิปหน้าด้วยนะครับยังไงใครดูจบถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแช ชร์กด Subscribe ช่อง iBank Diary ด้วยครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย